วันนี้เรามากินพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลกันนะครับผมซื้อมาจากเซเว่นนะนี่ หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้น้อง แกะเลย นี่
อืมหอมมากเลยค่ะ
อืม นี่หน้าตาเป็นงี้เนาะ
เอาไปกินกันเลย
อ่ะ
โอ้โห
ข้างบนก็จะเป็นคาราเมลนะครับผมแล้วข้างล่างก็จะเป็นแบบคล้ายๆลูกอมอ่าลูกอมอะไรนะพ่อจำไม่ได้แล้ว
กาแฟ
อร่อยนะหวานหวานมันๆดี
อืม
สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราไปซื้อพุดดิ้งมานะครับผมนมสดชาเขียวนะสายชาเขียวต้องมาแล้วนะ นี่ ถ้วยนี้สิบห้าบาทจากเซเว่นเด้อนี่นี่นี่
อยู่พอดีเลย
นี่เป็นไงรส
อืมหอมมากอ่ะ หืม หอมนมสดหอมชาเขียวมากเลย อืม
นี่ นะครับผมตักตักขึ้นมาพุดดิ้งมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม อื
อืมละลายปากเลยอ่ะ
อฟินน่ะ
อืม อืม
วันนี้เรามากินพุดดิ้งนมสดแมงลักกันนะครับผมนี่เห็นไหมน้องๆนี่ นี่เม็ดแมงลักนะเยอะด้วย โอเค ดีนะพุดดิ้งเม็ด นมสดเม็ดแมงลัก อืมหก
นิดหน่อย
เปิดให้หมดเลย
หวาน อืม
นี่นะน้องๆเป็นงี้นะอืมน่ากินเลย เด้งดึงเด้งดึงอ้าวอ้ำอ้ำ
อืม
รสชาติเป็นไงนุ่มๆหวานหวานหอมหอมเนาะ
นุ่มๆหวานๆหอม
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้คุณพ่อไปซื้อพุดดิ้งเค้กครีมสดมาจากเซเว่นนะ อันนี้ เห็นมันตั้งอยู่อะเนาะเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราไปให้น้องดรีมกินกันเลยนะครับผม นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค
อืม
อืม หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ อืม เป็นไง นุ่มไหม
นุ่มมาก
อืม เป็นไง
เอาตรงๆนะเหมือนเค้กที่มันโรยวิปครีมอ่ะ
มันต้องจกลงไปลึกๆ จกลงไปลึกๆเออ
มันได้แค่นี้มันจะสุดแล้วเนี่ย
อ่าโอเคกินเลย
ก็อร่อย ฮะ
อืมข้างล่างมี
พุดดิ้งอยู่นี่อ่ะ
พุดดิ้งอยู่ข้างล่างนะ โอเค ไหนดูดิ โอเค
อืม
วันนี้เรามากินพุดดิ้งไมโลนมสดกันนะครับผม วันนี้เราซื้อมานี่ ยี่สิบบาทนะ ที่เซเว่น นี่ นี่เปิดแล้วเป็นอย่างนี้นะ น้องๆ โอ้ย นี่นี่แดงดึงแดงดึง อ้าว กินเลย
อืม
เอาเลย อืม อืม วันนี้เราจะมากิน พุดดิ้งน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องกันนะครับผมเจนะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้
ว้าวมันเป็นแบบนี้
อืม ดูเครื่องมันข้างล่างด้วย
ทิ้ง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 เลย มี
อืมเม็ดบัว
ลูก บัว มี อืม น่าจะมะพร้าวพุดดิ้งมะพร้าวมีถั่วแดง มีลูกอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
ไปกินกันเลย อร่อย ลูกบัว
ทำไม
มันไม่หวานนะคะ มันค่อนข้างจืดเพราะว่ามันเป็นเจ
วันนี้เราจะมากิน พุดดิ้งนมสดกันนะครับ กินเลย
อืมมีก้อน อืม
ดูที่มัน อือหือสีสันน่ากินนะครับ
อร่อย
อืม